ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ฝันเห็นผู้ชายสองคน ผู้ชายเป็นหญิงได้เด้อ สองคนต่อสองแท้ๆแล้วงวดนี้ คิดไว้ในใจ น้องก็อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวผิดเหตุผิดพ้อง ถูกคนมองว่าบ่ดี สิเลือกคนนั้นก็ยังเสียดายผู้นี้ ตัดใจบ่ได้อีหลี ฮักพี่สองคนเท่านั้น จักโชคชะตาอีหยังน้องพาให้มารู้จัก ให้สองผู้ชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน หากตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจของฉัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหักบ่ล้นพู คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสอง ผู้หญิง บ่รู้ดอก แต่น้องก็คิดไป ผู้ หนึ่งหญิงสองชาย ฮักอ้ายเอ้ยก็ต่างเลือกเอา ให้สิว่าโสกะสร้างลางคือฟ้า เอาจังได้ดี นอกกับความฮักเขา บางเมื่อนั่งเศร้า เฮ็ดเพื่อเว้ากะยานคนสา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่า เพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ สอง เอ๊ะ ความฝันนี่มันสิเป็นความจริงบ่นอ สิเอาคนรวยหรือเอาคนหล่อเนาะ คิดไปคิดมาล่ะคิดมาคิดไปเรื่อยๆ เอาจังใดดี นอกับความฮักเขา บางเมื่อนั่งเศร้าเฮ็ดเเว้ากะยานคน ซา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่า เพียงแต่คิดว่าในใจ อยากได้ สอง
ป๊าดโทษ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 